สาวก Mazda ต้องไม่พลาดคันนี้เลยนะคะ รถเข้ามาใหม่ Mazda2 1.3 ตัว S รถปี 2021 นะคะ กับไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ราคาอยู่ที่ 419,000 บาท เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 7,150 บาท 84 งวดนะคะ คันนี้ออปชันมาครบจัดเต็มแล้วนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีมาให้ กล้องถอยหลังเซ็นเซอร์ถอยมีมาให้ครบ ภายในพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมเบาะหนัง คันนี้บอกได้เลยสภาพสวยกริบ 90% จากป้ายแดงเลยนะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ อย่าพลาดชมในคลิปนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้กลับมาพบกับตั๊กเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ในช่องนี้นะคะอีโก้คาร์มือสองนั่นเองนะคะ ตอนนี้นะคะตักอยู่ที่ เพชรยนต์นะคะ ถนนเสรีไทยซอย 68 แยก 1 นะคะ กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นสำนักงานใหญ่ของเรานะคะ นี่สต็อกรถของเราแน่นๆแบบนี้เลยนะคะ วันนี้พามาอัปเดตรถเข้าใหม่เป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ ตอนนี้นะคะขออัปเดตอัตราดอกเบี้ยนิดนึงนะคะ อัตราดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ 2.79% นะคะ 48 งวด หรือใครอยากผ่อนยาวนะคะ 84 งวดเนี่ยตกอยู่ที่ 4.79% เท่านั้นนะคะ รับประกันนะคะทางร้านไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไม่มีกลับไมล์นะคะ กลับสีนะคะ เล่มชำรุดสูญหายเราไม่รับซื้อนะคะ ทุกอย่างนะคะ ถูกต้องตามกฎหมายนะคะสำหรับที่นี่นะ ร้านเราเปิดมามากกว่า 24 ปีนะคะ รับกันได้เลยซื้อรถกับเรานะคะ ไว้วางใจได้เลย ที่ร้านนะคะเป็นพื้นที่ของตัวเองนะคะ ไม่ต้องกลัวว่าซื้อไปแล้วกลับมาปุ๊บร้านจะยกหายหนีไปนะคะ ร้านเราเปิดมามากกว่า 24 ปีที่แจ้งไปเบื้องต้นนะคะสำหรับวันนี้พามาชมรถเข้าใหม่ของเราเป็นเจ้าคันนี้เลยนะคะ ใครเป็นสาวก Mazda ต้องไม่พลาดคันนี้ Mazda2 1.3S รถปี 2021 นะคะ กับไมล์เพียง 20,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ คันนี้ราคาค่าตัวอยู่ที่ 419,000 บาทนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนได้ยาวๆ 84 งวดเลย ตกเดือนละ 7,150 บาทนะคะพี่ๆ ใครกำลังมองหาอีโก้คาร์เน้นประหยัดน้ำมันไว้ใช้งาน ขอแนะนำคันนี้เลยนะคะ ช่วงล่างดีพวงมาลัยดีนะคะ ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะ เดี๋ยวตักพาดูออปชั่นภายนอกภายในตัวโครงสร้างกันนะคะ มาในส่วนด้านหน้าเลย ด้านหน้าตรงนี้นะคะ กระจังหน้าตรงนี้นะคะ เป็นกระจังหน้ายิ้มแบบนี้นะ เป็นกระจังหน้ารังผึ้งนะคะ โลโก้มาสด้าอยู่ตรงกลางสีโครเมียมนะคะ ตรง ช่วงคิ้วตรงนี้จะเป็นสีโครเมียมเห็นไหมคะ เป็นกรอบโครเมียมนะ กันชนหน้านะคะ รับประกันนะคะ สวยเดิมนะ ดูนะคะ ดูเหลี่ยมสันโคมตัวฝากระโปรงด้านหน้าถ่ายเห็นกันชัดๆ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำอย่างแน่นอน ไม่มีชนถึงคานนะคะ ชนหนักพลิกคว่ำเราไม่ซื้อเข้ามาใช้เนาะ สำหรับคันนี้นะคะ ใครชอบสีแดงโฉลกสีแดงนะคะ มาดูมาทดลองขับได้นะคะ มาดูในส่วนของไฟด้านหน้านะคะ ไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ ตรงนี้เนี่ยมี LED ตรงขอบโคม ตัวโปรเจคเตอร์ด้วยนะคะ มีไฟหรี่ไฟเลี้ยวให้ในโคม ตัวนี้เป็นโคมเดิมจากโรงงานนะคะ ให้ดู 45 องศาด้านข้างตัวรถ 45 องศาตัวนี้ให้ดูเลยนะคะเหลี่ยมสันคมตัวรถนะคะ เดิมจากโรงงานนะ นี่กันชนหน้านะคะ ไม่มีแตกไม่มีเพเยอะนะคะ สีแดงนะคะ สีแดงเป็นสีที่ทำยากนะ ถ้าทำสีมาหรือว่าสาดสีมายังไงก็ดูออกนะคะ กระจกเป็นตัวพับปรับไฟฟ้า มีไฟเลี้ยวอยู่ที่ด้านข้างกระจกนะ แล้วก็กระจกรอบคันนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบานหน้าหรือว่าเป็นรอบคัน เป็นกระจกเดิมแท้จากโรงงานนะคะ ตัวนี้นะคะ ระบบกุญแจเป็นระบบ smart keyless มีมาให้แล้ว ตัวจับประตูเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะสำหรับตัวนี้ให้ดูด้านข้าง 45 องศา นี่ค่ะ สภาพสีสวยนะคะ มาดูในส่วนของล้อแม็กกันบ้าง ล้อแม็กเดิมจาก Mazda นะคะ เป็นสีเทารมดำนะ ยางเป็นปี 2021 นะคะ ใช้ได้อีกยาวๆเลย สะพานยางยัง เหลืออยู่แน่นๆเลยแบบนี้ นะคะ ล้อแม็กตัวนี้นะคะ เป็นขนาด แม็ก 15 นิ้วนะคะ แม็ก 15 นิ้วนะคะ ดูตัวโช้คด้านในโครงสร้างด้านในนะคะ นี่ถ่ายให้ดูกันชัดๆเลย โช้คโครงสร้างนะคะ ตักเช็คให้แล้วนะคะคันนี้เดิมจากโรงงานถ่ายกันให้เห็นเลยนะคะเผื่อดูคลิปนี้นะคะพี่ๆอยู่ต่างจังหวัดสามารถตัดสินใจซื้อได้เลยนะคะ ให้ดูสังเกตง่ายๆ รถชนไม่ชนนะคะ เดี๋ยวพาดูกัน ให้ดูหัวน็อตกันก่อนนะคะ ไล่ที่หัวน็อตกันเลย นี่ค่ะ เห็นไหมคะ อาจจะย้อนแสงนิดนึงนี่ค่ะ หัวน็อตเดิมจากโรงงานนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ พี่ๆนี่ค่ะ ไล่มาเลย ตัวซีลขอบประตูนะคะนี่ ซีลเดิมจากโรงงานเนี่ยจะมีความนิ่ม จิกไปยังไงก็เป็นรอยเล็บนี่ค่ะ ให้เห็นได้ชัดๆ สักครู่นะคะ มันไม่ค่อยโฟกัส เห็นไหมคะ จิกไปยังไงก็เป็นรอยเล็บนะคะ แล้วก็ รอยเม็ดสปอนเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยค่ะ ฟังจากสีนะคะ เสียงมันจะใสๆนะคะ เสียงบางๆนะนี่ ให้ดูขอบประตูเลยนี่ ขอบประตูฝั่งคนนั่งนะคะนี่ เห็นไหมคะ สปอนเม็ดอาร์คต่างๆ เดิมจากโรงงานนะคะ พวกนี้ปลอมไม่ได้นะคะ ปลอมยังไงถ้าพ่นสีทับยังไงก็โป๊ะนะคะนี่ หัวน็อตต่างๆ นี่ค่ะ เดิมจากโรงงานนะคะ เดิมจากโรงงานเลยสำหรับคันนี้หัวนน็อตต่างๆ เช็คได้เลย ไม่มีปรับไม่มีเปลี่ยนประตูมานะคะ ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน ให้ดูคานต่างๆด้าน นี่ค่ะ สปอนเม็ดอาคารเห็นไหมคะนี่ มันจะเดิมสีดูยังไงก็รู้ถ้าพ่นมานะคะ อันนี้คือเดิมจากโรงงานนะคะ ยังไงเช็คก็รู้ว่าพ่นมา อันนี้คือเดิมๆไล่ให้ดูกันทีละจุดเลยนะคะ หัวน็อตประตูอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไล่มาที่ด้านหลังกันบ้าง หัวน็อตเดิมๆจากโรงงานนี่ค่ะ ซีลเดิมเห็นไหมคะนี่ซีลเดิม ด้านหลังตรงนี้มีตัวล็อกเด็กให้ด้วยนะคะนี่ล็อกเด็ก ถ้ากดลงตรงนี้คือล็อกนะคะ ไม่สามารถเปิดได้จากด้านในนะคะ ด้านนอกเปิดได้ปกตินะคะ ใช้ในกรณีที่พี่ๆมีลูกมีหลานเนาะเดินทางกันหลายท่านนะคะ แนะนำนะคะ ตัวนี้ต้องมีนะคะเผื่อการอุบัติเหตุนะคะนี่ภายในตัวนี้เป็นคุมโทน สีดำตัดด้วยสีเทานะคะนี่ตรงนี้บุด้วยกำมะหยี่นะคะ แผงประตูทั้ง4ด้านเนี่ยตรงช่วงนี้จะบุด้วยกำมะหยี่นะคะ โครงสร้างต่างๆเดิมเห็นไหมคะนี่ สีมันเดิมสีมัน original จากโรงงานนะคะ ช่วงลงช่วงล่างต่างๆถ่ายให้เห็นกันชัดๆเลย ไปเดี๋ยวพาดูอ้อมไปด้านหลังกัน ตัวนี้กระจกบานหลังเป็นไล่ฝ้า ปกตินะคะ มีเซ็นเซอร์ถอยมาให้ มีกล้องถอยหลังมาให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้เดินวนเข้าไปเลย ให้ดูหัวน็อตต่างๆนะคะ ให้ดูครบทั้ง4ประตูเลยนะคะนี่ ไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ ซื้อไปตรวจเจอนะคะ เอาไปเข้าศูนย์นะคะแล้วตรวจเจอว่า มีชนมา มีเปลี่ยนประตูมานะคะ มีพลิกคว่ำมา เอามาคืนได้เลยนะคะ ทางร้านรับซื้อคืนนะคะ ให้ดูเลย ภายในเป็นเบาะหนังเห็นไหมคะนี่ เป็นเบาะหนังสีเทานะคะ สีเทาสวยเลย เดิมจากโรงงานนะคะพี่ๆ เบาะเนี่ยแทบไม่ได้ใช้เลยด้านหลัง ตรงกลางเป็นคล้ายๆกำมะหยี่ ช่วยเรื่องระบายอากาศได้ดี นั่งแล้วก็สบายนะคะสำหรับคันนี้ เบาะสีดำนะ เห็นไหมคะนี่ สปอนเมคอาร์ตต่างๆ เดิมจากโรงงานเห็นไหมคะ แกะให้ดูกันเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ตักเบอร์ 065-916-9359 รายได้2เท่าของค่างวดซื้อคนเดียวจบเลยนะคะนี่ ให้ดูขอบประตูต่างๆนะคะ ขอบเดิมจากโรงงาน นะคะนี่ ไล่กันไปที่ด้านหน้าเลยนะคะกุญแจเป็นระบบ smart keyless ที่แจ้งไปเมื่อสักครู่นะคะ ให้ดู ซีลขอบฝาซีลขอบประตูนะคะนี่เห็นไหมคะสปอนเมคอาร์คบางๆแบบนี้เนี่ยค่ะซีลมัน ยังไงจิกไปก็เห็นเป็นรอยนะคะนี่ เป็นรอยเล็บเห็นไหมคะ เนี่ยคือการดูรถมือสองเบื้องต้นนะคะ ให้ดูเดิมๆนะคะ ตรงนี้เป็นบุด้วยกำมะหยี่เป็นบุด้วยผ้านะคะ ที่ตักแจ้งไปนะคะแป้นตรงนี้เป็นระบบควบคุมกระจกเป็นออโต้คนขับนะคะ ระบบ central lock เปิดปิดไฟฟ้าอยู่ตรงนี้นะคะหัวน็อตต่างๆ วนให้ดูกันอีกรอบ แผ่น scuff plate อะไรอยู่ตรงนี้หมดเลยนะคะ ยังไงก็ confirm ว่าไม่มีชนจากด้านข้าง ไม่มีชนหนักอย่างแน่นอน scuff plate มีติดมาให้แล้ว เดี๋ยวพาดู option ด้านในคันนี้กัน เบาะหน้านะคะนี่คู่หน้า สวยเหมือนกันเลยนะคะ สภาพเหมือนไม่ได้นั่งเลยนะคะ กับไมล์20,000คันนี้นะ มาในส่วนของด้านในนะคะกุญแจเป็นแบบนี้นะคะนี่ เป็นระบบ smart keyless นะคะ แล้วก็เปิดด้านท้ายได้นะคะ นะ ไมล์เพียง 21,000 กิโลเมตรเท่านั้นนะคะ ตัวนี้มีแอร์แบ็กคู่หน้านะพวงมาลัย multifunction นะคะ มีระบบ cruise control ให้ด้วยนะคะ ที่สำคัญแล้วก็มีเป็นตัว paddle shift นะคะ ตัวเร่งความเร็วนะ ใครชอบสปอร์ตสปอร์ต ใครชอบซิ่งซิ่งแนะนำคันนี้เลยนะคะ ตรงนี้เป็นหน้าจอแสดงผลตรงกลาง แอร์ยังเป็นระบบหมุนอยู่นะคะนี่ เกียร์ออโต้นะคะ มีตัว shift ให้นี่ ตัวปุ่มสปอร์ต แล้วก็ตัวควบคุมหน้าจอจะอยู่ตรงนี้นะคะ มาได้จะทำมาแตกต่างจากที่อื่น คอนโซลตรงกลางตรงนี้บุเป็นหนังนิ่มๆ สีเทา สีเดียวกับตัวเบาะรถนะคะเนี่ยคอนโซลกว้างๆนะคะ ใครเน้นประหยัดน้ำมันขับง่ายจอดง่าย คันนี้นะคะตัก confirm พวงมาลัยดีช่วงล่างดี ขับนิ่มมากเลยนะคะ แล้วก็เป็นสไตล์สปอร์ต อัตราการสิ้นเปลืองตัวนี้ประมาณ 24 กิโลลิตรนะคะ พี่ๆนะ เห็นไหมคะนี่ ตัวนี้มีเป็นแผ่น อันนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ แผ่น shift ขึ้นมา แสดงความเร็วนะ มันจะมองเห็นได้แค่คนขับนะคะ ว่าตอนนี้เราใช้ความเร็วอยู่ที่เท่าไหร่ บางทีเราไม่ได้มองตรงนี้นะคะละสายตามองไปที่ด้านหน้าอย่างเดียวตรงนี้เป็นปุ่มบอกความเร็วนะคะ คันนี้สภาพสวย 90%เลยนะคะ ใครชอบสีแดงมาจัดออกไปได้เลยนะ ดอกเบี้ยก็เครดิตดีฟรีดาวน์ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะสำหรับคันนี้ เดี๋ยวตั๊กพาไปดูท้ายรถกันนะตัวนี้สตาร์ทเครื่อง เดี๋ยวพาไปดูโครงสร้างท้ายรถนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็เปิดท้ายได้จากตรงนี้อีกตำแหน่งหนึ่งนะคะ มี2ตำแหน่งที่เปิดท้ายได้ มาดูในส่วนของท้ายรถกันนะคะ คันด้านในก่อนเลย คันด้านในสีเดียวกันหมดเลยนะคะ ตัวนี้มันจะเป็นสีต่างระดับนะ ด้านนอกเป็นสีเข้มด้านในเป็นสีอ่อนนะคะ ตัวนี้สามารถดึงเบาะพับลงไปได้นะคะ นี่มีตัว เห็นไหมคะ มีตัวสลักดึงเบาะสองข้าง ตัวนี้สามารถดึงเบาะพับไปได้นะคะ เดี๋ยวพาดูด้านล่างกัน ตัวนี้เป็นตัวชุดปะลมยางฉุกเฉินนะคะ ปีใหม่ให้ดูเลย แอ่งกระทะตรงนี้นะคะ ไม่มีน้ำไหลน้ำค้างนะคะไม่มีน้ำขังนะ พูดผิดนะคะนี่ ให้ดูเนี่ยซีลทางมะพร้าวซีลเดิมจากโรงงาน เช็คได้เลยนะคะ สีเดิมๆสปอนเมคอาร์ค บางๆแบบนี้นะคะ สีเนียนๆแบบนี้ เดิมจากโรงงานนะคะคันนี้ขายความเดิมนะคะ ถ้าใครชอบสีแดงมาจัดออกไปได้เลยเนี่ยค่ะ หัวน็อตต่างๆนะ ไม่เคยมีแกะมีไขนะคะ ไม่เคยมีขยับนะนี่ซีลเดิมจากโรงงานเห็นไหมคะนี่ จิ้มไปเป็นรอยเล็บนะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ อันนี้สังเกตได้เบื้องต้นนะคะ ถ้าใครดูรถไม่เป็นดูคลิปนี้นะคะ พาดูเบื้องต้นให้แล้วนะคะ อันนี้สำหรับท้ายรถ ด้านหน้าไม่มีชน ด้านท้ายไม่มีชน ด้านข้างไม่มีชน เมื่อกี้นี้ตรวจเช็คให้แล้วนะคะสำหรับคันนี้ ให้ดูกันเลย นี่ค่ะ ขอบตรงนี้เห็นไหมคะ นี่เป็นตัวตะเข็บเดิมจากโรงงานนะ ตัวนี้นะคะ ดูความเนียนนะคะ ถ้ายังไงทำมายังไงก็ไม่เนียนสีไม่สนิทแบบนี้นะคะ ตัวโคมไฟตัวนี้ไม่เคยถอดนะคะ แนบสนิทกับชุดสีนะคะ เดี๋ยวตักพาไปดูด้านหน้าห้องเครื่องกันสำหรับคันนี้ มาในส่วนของด้านหน้าห้องเครื่องนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ R 1,300 cc นะคะ ตัวนี้เป็นเครื่อง 1.3 นะคะ ให้ดูต่างๆเลยนะคะ ตัวแบตเตอรี่นะคะ ถ้า ต้องเปลี่ยนนะคะ ทางร้านตรวจเช็คแล้วก็เปลี่ยนให้นะคะ มีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะ แล้วก็ตรวจเช็คของเหลวต่างๆให้เลยนะคะ พี่ๆออกไปพร้อมใช้งานนะคะนี่ให้ดูกันเลย หัวน็อตด้านในตรงนี้นะคะ นี่เดิมนะคะ นี่ก็เดิมนะคะ อาจจะมีรอยฝุ่นนิดหนึ่งรถจอด นะคะ อาจจะทำความสะอาดได้ยังไม่ทั่วถึงนะคะให้ดูนี่ ดูจากสีนะคะ ดูก็รู้ว่าเป็นสีเดิม หัวน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่เคยขยับเลยสำหรับคันนี้ ด้านหน้าเดิมสติกเกอร์อยู่ครบนะคะ สติกเกอร์คำเตือนต่างๆ ที่เดิมจากโรงงานเห็นไหมคะ ถ้าแกะ กันชนทำสีนะคะยังไง ถ้ามีการขัดมีการไปโดนตรงนี้ยังไงก็ไม่สามารถซื้อมาติดได้นะคะนี่เป็นเดิมจากโรงงาน ให้ดูตัวเครื่อง ตัวเครื่องนะคะ ไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะ ไม่มีเครื่องสั่นไม่มีเครื่องขยับ ให้ดูเลย อันนี้เลขเครื่องนะคะ เห็นไหมคะ เลขเครื่องเลขถังจะตรงกับในสำเนาซื้อขายนะคะพี่ๆ ตัวเครื่องไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มนะคะ รับประกันแน่นอนว่าเครื่องเดิมนะคะ มีรับประกันหลังการขายจากทางร้านให้ด้วย ให้ดูนะคะนี่ หัวโช้คต่างๆ สีเดิมๆนะคะ จากโรงงานนะคะ นี่ฝากระโปรงนะคะ ยางซิลิโคนรองกันกระแทกยังอยู่นะคะ เดิมๆเลย โลโก้มาสด้าที่สกรีนมาช่องระบายอากาศเดิมๆนะคะพอให้เห็นกันเลย สติกเกอร์มอกนะคะคันนี้ไม่มีแผ่นรองกันความร้อนมาให้นะคะสำหรับตัวมาสด้านะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะคะ เติมน้ำมันแก๊สโซฮอล์9195 ได้ถึง E20 นะคะ อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมันนะคะ ที่ตักแจ้งไปคร่าวๆ 23-24 กิโลลิตรนะคะสำหรับอันมาสด้าตัวนี้เขาวิเคราะห์ออกมาแล้วประมาณ 24 กิโลลิตรนะคะ อยู่ที่อัตราการขับขี่ของพี่ๆด้วยนะคะ อันนี้ให้ดูตัวเครื่อง โดยละเอียดเลยนะ นี่ค่ะ หัวน็อตต่างๆที่ตักแจ้งไปจุดไหนที่ห้ามไขห้ามขยับนี่ จุดนี้เลย ห้ามไขเด็ดขาดนะคะ ถ้าไขยังไงก็มีชนจากด้านข้างเนาะ แล้วก็คานหน้าต่างๆนะคะ ด้านใน ต้องไม่มีการไขนะคะ ถ้าไขยังไงก็มีชนถึงคานอย่างแน่นอน มีการดึง มีการทำขึ้นมาใหม่อย่างแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้นะคะ สภาพ 90% จากป้ายแดงกันเลยนะคะ ใครสนใจติดต่อมาได้เลยนะคะ เบอร์ตักจะเป็น 0659169359 นะคะสำหรับ Mazda คันนี้ ย้ำกันอีกครั้ง Mazda 2 1.3S รถปี 2021 นะคะ กับไมล์เพียง 21,000 กิโลเมตร ราคา 419,000 บาทนะคะพี่ๆ เครดิตดีฟรีดาวน์ผ่อนตกเดือนละ 7,150 บาทนะคะ ชอบถูกอกถูกใจเข้ามาทดลองขับเข้ามา test drive มาดูรถตัวจริงได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องตักไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่ตักนำมารีวิวนะคะ รถเข้าใหม่ให้พี่ๆได้รับชมกัน วันนี้ลากันไปที่ Mazda2 คันนี้ สวัสดีค่ะ